โต๊ะอาหารที่ร้านคัตสึมิโดริเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสามมีอะไรบ้าง
จะ แถมแถม
นั่งปุ๊บก็จะเห็นก่อนเลยแท็บเล็ตที่เอาไว้สั่งอาหาร
พนักงานเขาบอกให้สั่งผ่านแท็บเล็ตนะ แล้วก็เมนูเครื่องดื่ม มายองเนส ขิงดอง น้ำจิ้มซีฟู้ด เกลือ ผงปรุงรส วาซาบิ จานพวกนี้ฟรีหมดนี่น้ำเย็นอย่างนี้ฟรีนะ ฟรี
แท็บเล็ตเขายกออกมาแล้วเมนูที่มีอยู่ในนั้นเนี่ยคือเยอะ
มาได้ มาก
ซูชิเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยขอบอกเลยว่าเยอะ
มาก
เยอะจนเปิดเมนูดูยังไม่หมด มีทั้งเป็นคำเดี่ยวเป็นเซตของทานเล่นของหวานพุดดิ้งเครื่องดื่ม
เป็นข้าวหน้าเป็นปลาเป็นกุ้ง
ผมบอกเลยถ้าจิ้มเพลินเนี่ยเต็มโต๊ะ ร้านเขาเป็นร้านซูชิสายพานนะก็จะมีซูชิเนี่ยวิ่งตามสายพานตามสีของจานตามนี้เลย
คิด
ถ้าสั่งในเมนูก็จะรับจากทางด้านบนคอยดูไว้ด้วยนะบางทีมาแบบไม่รู้ตัวโต๊ะมีนี่ด้วยครับ
ต้อง บน
โชยุไว้จิ้มกับซูชิซาซิมินะ
เอา
อืม อันนี้โชยุเค็ม โชยุแบบเค็ม
อีกขวดหนึ่งก็จะเป็นโชยุเหมือนกัน แต่จะเป็นโชยุกลิ่นยูสุ
อันนี้ออกเค็มเปรี้ยว มีกลิ่นส้มยูสุ
ส่วนในกระป๋องนี้ไม่ใช่วาซาบินะ
ตัวนี้เป็นผงมัทฉะเอาไว้ใส่กับน้ำร้อน
ก๊อกน้ำร้อนเขาก็จะตั้งอยู่ข้างๆแท็บเล็ตเลย ส่วนแก้วเดี๋ยวเขาเอามาให้ แล้วก็จะมีผ้าเย็นที่เอาไว้เช็ดมือ
ให้
ใครจะเปิบเนี่ยก็เช็ดมือก่อนได้ แต่ตะเกียบเขาก็มีให้นะ ส่วนในไหข้างๆนี้ไม่ใช่อะไรครับ มันคือขิงดองไว้ทานคู่กับอาหารบนโต๊ะ
เอา
ส่วนใครมองหาวาซาบิเนี่ยมองหาที่สายพานดูโชยุและซูชิเนี่ยเขาก็มีขายกลับบ้านด้วยนะต่อก่อนแล้วครับ
ทั้ง กิน
ปิดกล้อง